สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมป๊อปนะครับพาทุกคนมาชมที่ดินนะครับเนื้อที่2ไร่กับอีก2งานครับอยู่ที่บ้านท่าช้างเหนือตำบลหมูสีนะครับอำเภอปากช่อง ที่ดินแปลงนี้นะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ374เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับภายในก็ยังรกอยู่นะครับ ผมมองว่าน่าจะเหมาะสำหรับการเก็งกำไรนะครับซื้อในระยะยาวนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับที่จริงแล้วอ่ะจะได้วิวเขาของ Khao Yai ด้วยนะครับแต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมข้างเคียงนะครับด้วยต้นไม้ของที่บริเวณรอบๆนะครับยังสูงอยู่แล้วก็ภายในที่ดินก็ยังมีต้นไม้เยอะอยู่นะครับอาจจะต้องใช้เวลานะซื้อเพื่อเก็งกำไรครับ ถนนหน้าที่ดินของแปลงนี้นะครับจะเป็นถนนลูกรังนะเป็นถนนโรยหินครับหินอัดนะครับ หน้ากว้างประมาณ4เมตรครับ สาธารณูปโภคครบนะครับน้ำไฟพร้อมแล้วครับ มุมในกล้องตอนนี้นะครับที่เห็นก็คือมุม Khao Yai นะครับแต่ว่าตอนนี้จะเห็นไม่ชัดเพราะว่าจะมีเห็นไหมครับหมอกสีขาวๆนะคือฝนนะครับตอนที่ผมไปถ่ายเนี่ยตรงโป่งตะลองอ่ะฝนตกพอดีครับเราก็เลยไม่เห็นวิว Khao Yai ชัดนะครับจะเห็นจางๆเนาะเป็นละอองฝนครับที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส.4จ เนื้อที่2ไร่กับอีก2งานนะครับ ราคาขายจะตกไร่ละ 5,500,000 บาทครับถ้าราคารวมก็จะเป็น 13,750,000 บาทครับ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องนะครับทางด้านหน้าที่ดินนะครับเป็นถนนเนาะจะได้มองออกว่าถนนทางเข้าเป็นยังไงนะครับ ตามภาพนะครับถนนยังเป็นหินนะครับลูกรังอยู่นะครับเป็นทางลูกรังเนาะแต่ว่าไม่เละเทะนะครับเข้าออกได้ตามปกตินะครับช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับรถก็ยังวิ่งได้นะครับดินไม่ยวบนะครับหากใครสนใจเข้าชมนะครับที่ดินแปลงนี้หรือที่ดินแปลงอื่นๆนะครับสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 065-261-8772 ครับและเบอร์โทร 081-390-9979 ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมป๊อปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ